มันต่อแถวเร็วๆ
เอาเข้ามาเข้ามาเอาละเอาละแจกคนละขวดนะครับเอาพร้อมแล้ว
พร้อมยัง ไอ อันนี้ไอพีมาแจกดิ
พี่แจก
เจ้าของ ไม่มึงอะมาเอาเร็วๆ
มาแจกมาแจกเอา
มาครับ
โอเคครับผม
มันส่งมา
เอาพร้อมยัง
เอาไปเลยพอแล้วเอาเลย
คนละขวดครับผมขอบคุณครับ
น้ำส้มครับแจกคนละขวดครับผม
บอกกล้องเลยวันนี้มาแจกน้ำส้มนะฮะ
แจกน้ำส้มนะวันนี้
วันนี้มาแจกน้ำส้ม
ถ้ามีงบจะมาแจกอาทิตย์ละครั้ง
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณเจ้าภาพ ขอบคุณน้ำส้มนะครับวิดีโอคลิปก็เดี๋ยวไปลงในเพจเอ้ยเอาเรื่องหวานเจี๊ยบ
มาครับพี่มาเข้ามาเลย
น้ำส้มเอาเข้ามาเข้ามาเอาเข้ามาเอา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ครับ
เร็วๆหน่อยนะครับ
เอาเร็วๆครับ
มาเอามาเอา
ด้านหลังมาเร็ว
เดินมาเลยเดินมาเลย
ครับ
น้ำส้มครับผมขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ หวานเจี๊ยบพี่มาพี่ บอกมาเอา เอาใครยังไม่ได้
ข้างหลัง
เเอามาไหมอ่านเอายัง อ่านเอายัง มาเอา เอาให้น้องน้องมาเอาไหมบอกน้องเอาน้องอันหนึ่ง ข้างหลังพี่นั่นนะเดินตั้งให้เลยนี่ตั้งให้หน่อยดิ นั่นแหละ เอาเรื่องหวานเจี๊ยบ มา
มาครับมา
แจกน้ำส้มครับแจกน้ำส้มมาเข้ามาเอาเข้ามาเอา เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย เอาฝากไว้ให้เลยนะ
อ๋อเล่นเกมอาวี
แจกเอายังช่างภาพช่างภาพเอา
ช่างภาพ ช่างภาพเอาช่างภาพเจ็ดโอ้โหเปลี่ยนขวดก่อนวันนี้เอา
เกสล็อต ไอ้นู่นเอายัง
คนดังชลบุรีครับ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาทั้งหลังพวกเราไม่ต้องกินนะกินกันบ่อยแล้ว ไม่ต้องกิน
อิ่มแล้วพี่ เรามากินน้ำกันดีกว่า
เฮ้ย
ไหน
นี่ไปขโมยมาจากปากช่องเลยเนี่ย
อุ้ย ของจริง
ไปขโมยมาจากปากช่องใส่ลังน้ำส้มมากันเจ้าของ
<laughs>
เขาเห็นไง
อ๋อ
จอดรถกระบะใช่ไหมพี่จอดรถกระบะปุ๊บดึงใส่
เขาเรียกอะไรมะยงชิดเหรอ
อืม
หวานเจี๊ยบ
แข็งปักเลย
มา
นะครับ นะฮะวันนี้เรามานะครับพี่พีมาแจกน้ำส้มนะครับ วันนี้ให้ทุกคนนะครับ
เฮ้ย สุดจัด
อาทิตย์ละครั้งนะครับพี่พีบอกถ้ามีงบนะฮะ
เฮ้ยต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับผม
ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับพี่พีนะฮะที่ของเรานะครับตากล้องขาลายนะครับผมนี่
นี่ เอาเรื่อง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
น่าจะเบากว่า
พอกัน